ก็ได้ตระหนัก ถึง พิษภัยของบุหรี่ ว่าบุหรี่เนี่ย เลวร้ายยังไงบ้างนะครับ แต่ว่าแต่ เสียเงินเสียทองที่ไปซื้อบุหรี่มาสูบ ไม่ต้องเสียสุขภาพ เสียครอบครัว หลายคนนะครับที่ต้องสูญเสียครอบครัวแตกแยก หย่าร้างนะครับ ทำให้ชีวิต เขาล่มสลายไป บางคนก็ถึงขนาด ถึงขนาดฆ่าตัวตายนะครับยิงตัวตาย ก็เป็นที่เศร้าสลดมากนะครับก็เพราะบุหรี่ตัวเดียว ตอนนี้ก็บุหรี่เนี่ย ทำให้เกิดสารพัดโรคไป ทั้งถุงลมโป่งพองมะเร็งปอด แล้วก็ มะเร็งกล่องเสียงนะครับ โรคหัวใจถึงยืน อีกเยอะแยะนะครับ ก็อยากจะให้ คนสูบบุหรี่นะครับ ตระหนัก ถึงพิษภัยบุหรี่ สูบไป ก็ทำลายทั้งทรัพย์สินสุขภาพ แล้วก็อนาคตด้วยรวมทั้งครอบครัวนะครับก็เป็นเรื่องที่ เลวร้ายวันนี้ท่านสูบ ก็ยังไม่เป็นไรแต่ว่าพิษภัยมัน ก็จะสะสมไว้เป็นเวลา สี่สิบ สามสิบปี แล้วก็กำเริบต่อมาเป็น สารพัดโรคไปนะครับเพราะนั้นสิ่งที่ ควรจะ ระวัง แล้วก็คิดถึงอนาคต ก็คือว่า ถ้ามันกำเริบแล้วนะครับ ก็ครอบครัวก็ต้องเสียเวลามาดูแลนะครับ คนเจ็บป่วยโดยเฉพาะถุงลมโป่ง ก็ต้องนอนอยู่โรงพยาบาล ตลอดชีวิตจนกว่าจะตายจากไป ถ้าเป็นมะเร็งปอดก็หกเดือนปีหนึ่งก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับ สำหรับมะเร็งกล่องเสียงแม้ว่าพูดได้แล้ว แต่ก็ต้องดูแลโดยเฉพาะรูหายใจที่คอนี่นะครับ ก็ต้องระวัง เป็นรูกลมๆเป็นแทนจมูกเพราะว่าจมูกจริงๆเนี่ย ไม่ได้ใช้หายใจแล้วใจรูวันนี้แทน ท่านก็ต้องมีผ้าปิดเอาไว้ นะครับ ถ้าเปิดโหว่นี้เนี่ยฝุ่นละอองก็เข้าไปได้ลงปอดเลยหมดแมลงก็บินเข้าไปได้เข้าปอดเลยเวลาไอเนี่ย เส้นเลือดฝอยแตก เลือดก็กระเด็นออกมานะครับก็บางคนก็ถึงกับเสียชีวิต ก็เพราะรูวันนี้รูเดียว ก็ต้องดูแล ตลอดชีวิตทุกวันทั้งวันนะครับ ต้องคอยทำความสะอาดเสลด ทำความยุ่งยาก ของการมีชีวิตก็ก็เกิดขึ้นนะครับก็จะลำบากไม่เหมือนคนทั่วไปธรรมดา ครับเรื่องราวของของผมก็คร่าวๆก็มีประมาณอย่างนี้ ก็มีการถามว่า ผมเนี่ยเกลียดอะไรที่สุดแน่นอนว่า เกลียดเหล้ากับบุหรี่ที่สุดขณะนี้ ผมไม่นึกว่าสองอย่างเนี่ย จะทำให้เรากลายเป็นคนพิการในวันนี้นะครับ ฟ้า ลุ่ม ลีลา วดีคืนนี้ มีแต่ดาว เต็มแสง แวววาว เห็น คราวสว่างสวาย เสียงคลื่น เรา เดือดีคืนนี้ข้าเปลี่ยวใจ เหน็บหนาวสวงใน แปลกชะไหนข้าเศร้าวิญญาณ ข้ามา ทำศึก ลำเข็น เหนื่อยแสนยากเย็น ไม่เว้น ว่างเปล่า เพื่อสักเช้า ต้อง ทุกอัตตา จะอยู่ก็